ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้รถสภาพดีเลยครับ ราคาหลักหมื่นจับต้องได้พร้อมใช้งานกันเลย เป็น Mitsubishi Lancer cedia ครับตัว Limited ด้วยปี 2002 ครับปียังใหม่ สภาพดีขายเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆ คุ้มๆ สีเทาเดิมโรงงานครับ สีสวย 98% กันเลยนะครับ คันนี้เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ กินน้ำมันนิดเดียวเองนะครับ 14-15 กิโลลิตรครับ ถือว่าประหยัดมากเลยครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ภายในเบาะกำมะหยี่สะอาด แอร์เย็น ภายนอกก็สีสันเงางามตามนี้นะครับ มีชุดเครื่องเสียงด้วยนะครับ ชุดเครื่องเสียงมากับรถ พร้อมฟังเพลงได้เลยครับ เปิดเพลงฟังไม่เหงา กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน ช่วงล่างยังนุ่มหนึบไม่มีดังครับ เบาะกำมะหยี่สวยสะอาดเลยนะครับ ไม่ขาดไม่โทรม สวยพร้อมใช้งานได้เลย ช่วงล่างก็นุ่มหนึบครับ ไม่มีดัง ล้อแม็กขอบ 16 ครับ ของยาชิโยดาแท้เลยนะครับ ยางดอกหนาๆใช้งานได้ยาวๆ คันนี้โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ สบายใจได้เลยครับคันนี้ สวยๆ คุ้มๆ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ พิกัดอยู่รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ถูกคุ้มครับ สภาพดีปียังใหม่ ราคาจับต้องได้ 69,000 บาทเท่านั้นเอง ตัว Limited ด้วย เลขไมล์ 200,000 กว่าๆเท่านั้นครับ คันหน้าเรียบๆเดิมๆเลย ไม่มีรอยชนนะครับ ซุ้มโช้คเข็ดซ้ายขวาเช่นกัน ภายในก็สะอาด สมบูรณ์ครบคุ้มเลยครับ ซื้อไปใช้งานกันได้เลย สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ